สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็จะเป็นคาวาอิแพนด้านะคะ แล้วก็มังคุดนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ ก็จะมีเป็นน่องไก่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มังคุดนะคะหนึ่งชิ้น แอปเปิลเขียวนะคะอีกหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นมังคุดนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็แก้วกาแฟคิตตี้เหลืองนะคะ แมวเกาะนะ แล้วก็จะมีเป็นจัมโบ้ปังปอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็จะเป็นชามข้าวญี่ปุ่นนะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะเป็นนี่นะคะมินินะคะ แล้วก็มีเดียมค้าแบบไปนะหนึ่งชุดค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะจะเป็นชื่อลายค่ะ ก็เป็นพวกโมนิโมนินะคะ แล้วก็กล้วยจัมโบ้ แล้วก็จะมีเป็นสมุดโน้ตด้านในด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากจันทบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นกล้วยนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็แอปเปิลเขียวนะคะกับโมนิโมนินะคะ อีกสองกล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะหนึ่งกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะสองกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็จะเป็นมังคุดนะหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระนองค่ะ ก็จะเป็นซูชิปลาแซลมอนนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะ ทั้งหมดห้ากล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่ค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นคาวาอิแพนด้านะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ช็อกโกแลตคิทแคทนะคะ อันนี้เป็นปากกานะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะ เขาแบบไปหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะเป็นซูชิซูชิไข่นะคะ แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะ อย่างละชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโมนิโมนิแล้วก็ช็อกโกแลตคิทแคทนะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็จะมีเป็นน่องไก่นะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็มังคุดอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็จะเป็นน่องไก่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มังคุดอีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ได้อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะคะ จะมีเป็นโมนิโมนินะคะ ทั้งหมดสองกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเฮดบันแมวนะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปากุเดทามะนะคะ มีเดียมบันหน้าตลกนะคะ ส้มสายเล็กแล้วก็เป็นแอปเปิลเขียว มากระลองหัวใจนะคะ กับเงินทองแล้วก็อันนี้จะเป็นมินิบันขาวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงรายนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะ ทั้งหมดสี่กล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปทุมธานีนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะ ทั้งหมดเจ็ดกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น แก้วกาแฟมีฝาปิดนะคะ แล้วก็โมนิโมนินะคะ อีกสองกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะสองกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะ ทั้งหมดเจ็ดกล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นตัวโมนิโมนินะคะสองกล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นมะเขือม่วงนะคะหนึ่งชิ้น กล้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นถ้วยกาแฟคิตตี้นะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ ก็จะมีเป็นโมนิโมนินะคะคะแบบไปนะคะหนึ่งชุด แล้วก็ hand spinner มีลายมีไฟนะคะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากแพร่นะคะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นคาวอีแพนด้านะคะหนึ่งชิ้นน่องไก่นะคะ แล้วก็มังคุดนะ อันนี้จะเป็นปากกานะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีค่ะ ก็จะมีเป็นน่องไก่นะคะหนึ่งชิ้น ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ กีตาร์แล้วก็มินินะคะ ทั้งหมดสองชุด อันนี้จะเป็นโมนิโมนินะคะ อีกหนึ่งกล่องนะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจอดตังค่ะ ก็จะเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจากกำแพงเพชรนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็น ขาไก่นะคะ ขาไก่หนึ่งชิ้น แล้วก็โมนิโมนินะคะหนึ่งชุด อันนี้จะเป็นปากกาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นไอติมโคนถ้วยฟูนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขาไก่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะคะ โมนิโมนินะคะ ทั้งหมดสองกล่อง แล้วก็จะมีเป็น hand spinner แบบธรรมดานะคะ อันนี้จะเป็นปากกาค่ะ อันนี้น้องยังให้ที่อยู่ไม่ครบนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นขาไก่นะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มินินะคะคะแบบหนึ่งชุด อันนี้เป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจอชลบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นซูชินะคะ ซูชิไข่นะ แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะคะ อย่างละชิ้นนะ แล้วก็จะมีเป็นพวกโมนิโมนินะคะ ทั้งหมดสี่กล่องนะ อันนี้จะเป็นปากกาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสระแก้วนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นยัมมี่แบร์นะคะหนึ่งชิ้น มังคุดนะคะหนึ่งค่ะ ไข่ฟูจิ โมนิโมนินะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นไอติมโคนถ้วยฟูนะคะหนึ่งชิ้น กล้วยนะคะซาลาเปากุเดทามะ แล้วก็เป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์นะคะ ก็จะเป็นโมนิโมนินะคะคะแบบไปหนึ่งชุด แล้วก็อันนี้จะมีเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นแพนกวินสีชมพูนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็โมนิโมนิค่ะแบบหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นน่องไก่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มังคุดนะคะหนึ่งซูชินะคะ ซูชิไข่ แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะคะ อย่างละชิ้น แก้วกาแฟคิตตี้เกาะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมินิมาการองนะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชุมพรค่ะ ก็จะมีเป็นไอติมโคนเป็ดฟ้านะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็น่องไก่นะคะหนึ่งชิ้น แก้วกาแฟคิตตี้เกาะสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมังคุดนะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นสมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพัทลุงนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นขาไก่นะคะ ขาไก่หนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ครัวซองแบบเกลียวนะคะ โมนิโมนินะคะ ทั้งหมดสามกล่อง แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชัยภูมินะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นมินินะคะคะแบบหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็ซูชินะคะ ซูชิไข่นะหนึ่งชิ้น ไข่ฟูจินะคะอีกสองชิ้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกากระต่ายนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นน่องไก่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ซูชินะคะ ซูชิปลาแซลมอนหนึ่งแล้วก็มังคุดนะคะหนึ่งชิ้น yamroll นะคะ ไข่ฟูจิ แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสงขลาค่ะ ก็จะเป็น English Bread นะคะหนึ่งชิ้นนะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นจัมโบ้ครัวซองนะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นฟันนะคะ ไอติมโคนจัมโบ้ค่ะ ครัวซองแบบเกี๊ยว แล้วก็โมนิโมนินะคะ อันนี้จะเป็นปากกานะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็น หมาพุดเดิ้ลนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล้วยนะคะสองชิ้น จัมโบ้ปังปอนนะคะสองแล้วก็จะมีเป็น ไอติมโคนจัมโบ้นะคะอีกสองชิ้นนะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอำนาจเจริญนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นโมนิโมนินะคะคะแบบนะคะหนึ่งชุด แล้วก็ปังปอนจัมโบ้นะคะสองชิ้น กล้วยนะคะสองแล้วก็เป็นกีตาร์นะคะมะเขือม่วงนะคะหนึ่งแล้วก็ซาลาเปาอิโมจินะคะ medium bun นะคะสองชิ้น แล้วก็ถ้วยกาแฟคิตตี้พริกนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นมินินะคะคะแบบไปนะสองชุดค่ะ แล้วก็ ไอติมโคนจัมโบ้นะคะสองชิ้น ครัวอันนี้จะเป็นปังเกียวราดซอสนะคะ แล้วก็ปังหน่อแล้วก็ปังปอนจัมโบ้นะคะสามอย่างละชิ้นสามชิ้นนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นกระดาษโน้ตสปอนบ๊อบนะ อันนี้เป็นของน้องจากสกลนครนะคะ ก็จะมีเป็นฟันนะคะหนึ่งชิ้น แก้วกาแฟเหลืองคิตตี้เกาะนะคะ แล้วก็ ไอติมโคนเคโลโลนะคะจัมโบ้ปังปอนนะ แล้วก็โมนิโมนินะคะ มังคุดสีชมพู แล้วก็นี้จะมีเป็นสมุดโน้ตกับเงินทอนด้วยนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นซูชินะคะ เป็นซูชิไข่นะคะสองชิ้น แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะคะ นี่นะ แบบละสองชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะจะมีเป็นไข่ฟูจินะคะสองค่ะ กล้วยนะคะสองชิ้น ซาลาเปากุเดทามะนะคะสี่ชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแอปเปิลเขียวนะคะสี่ ส้มนะคะสี่ลูก แล้วก็เป็นมังคุดสีชมพูนะคะ อีกสี่ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นปากกาหอยทากนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครพนมค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นโมนิโมนินะคะคลาแบบนะหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ จะเป็นน่องไก่นะคะ น่องไก่สองชิ้น ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะหนึ่งแล้วก็มังคุดนะคะ มังคุดทั้งหมดสี่ชิ้นนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นซูชิปลาแซลมอนนะคะสองคาวาอิแพนด้านะคะ ช็อกโกแลตคิทแคทนะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็น กีตาร์นะคะ กีตาร์สามชิ้นสามสีนะคะ อันนี้จะมีเป็นปากกาแล้วก็สมุดโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นแกะจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มีเป็นหมาพุดเดิ้ลนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นปากกากระต่ายนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นแกะจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็โมนิโมนินะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปากุเดทามะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากปราจีนบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะจะเป็นเค้กนะคะ เค้กพุดดิ้งแพนด้านะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นหมาพุดเดิ้ลนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นแกะจัมโบ้นะคะ สองชิ้นสองสี แล้วก็เป็นมิสเตอร์พายแอปเปิลนะคะหนึ่งนะคะ ก็นี้จะมีเป็นแพ็กเกจนะคะ เป็ดนะคะหนึ่งชิ้นกับซาลาเปากุเดทามะอีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากราชบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นไอติมโคนถ้วยฟูนะคะหนึ่งชิ้น ฟันนะคะหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเป็นซูชิปลาแซลมอนนะคะ มังคุดนะสองชิ้นค่ะ ไอติมโคนเป็ดปลานะคะ แล้วก็จะมีเป็นซูชิไข่ด้วยนะคะหนึ่งค่ะ ไอติมโคนจัมโบ้นะคะสองชิ้น ไข่ฟูจินะคะซาลาเปากุเดทามะนะคะสองชิ้น กีตาร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกมินิค่ะแบบไปนะคะ ทั้งหมดห้าชิ้นนะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจอยปทุมธานีนะคะ ก็จะมีเป็น แกะนะคะ แกะจัมโบ้นะคะหนึ่งตัวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจอยอุตรดิตถ์นะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นโมนิโมนินะคะคะแบบไปนะหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็จะเป็นสกุชี่มินินะคะคะแบบไปเหมือนกันนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสกุชี่มีเดียมนะคะนี่นะ หนึ่งชุดน่องไก่นะคะ yamroll ค่ะ แล้วก็จะเป็นฟันนะคะ ปังเปียนะคะราดซอสแล้วก็จะมีเป็นมังคุดนะคะ ไอติมโคนจัมโบ้กับสมุดโน้ตค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ก็จะเป็นแกะจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสุราษฎร์ธานีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นขาไก่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ซูชิปลาแซลมอนนะคะหนึ่งน่องไก่นะคะ ปลาโลมานะสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยนะคะสองค่ะ มะเขือม่วงนะคะองุ่นสีชมพูพริกนะคะ แล้วก็จะเป็นแอปเปิลเขียวนะ ส้มนะคะกับมินิบันขาวแล้วเต้าหู้อีกสองชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโนริลักคุมะค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งหกสิบสองคนมากๆเลยนะคะ